สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะมิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซุปเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราก็พารถแต่งสวยๆนะคะคันเล็กๆ น่ารักน่ารักมาฝากอีกแล้วค่ะ
ก็คือตัว Mirage Active CVT ยอดฮิตของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ
คันนี้นะครับแต่งสวยสุดๆนะครับและลูกค้าใช้เงินออกรถคันนี้แค่เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองด้วยนะครับ
แล้วก็ยังผ่อนสบายๆนะคะ เพียง หกพันสามร้อยสอง บาทเท่านั้นนะ มีการตกแต่งสวยทั้งคัน เดี๋ยวพามาชมกันค่ะว่าคันนี้เราแต่งอะไรให้บ้างค่ะ เริ่มด้วยตัวโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งตัว เอ็ม เป็นสีแดงเล็กน้อยนะคะ เป็นคำว่า Mirage สวยๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าของรุ่นตัวนี้นะคะ ของ Active เนี่ยจะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดด้วยสีเงินนะคะ แล้วก็ไฟหน้า signature ของเรานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟวงแหวนล้อมรอบ เป็นสีออกแนวฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยแล้วก็ทำให้การมองเห็นเส้นทางเนี่ยชัดสว่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ เรามีหลายยี่ห้อหลายเวอร์ชันให้เลือกนะคะคันนี้ลูกค้าก็เลือกรับเป็น Sport X Sport X เนี่ยจะดีไซน์ค่อนข้างเรียบหรูนะคะ คลาสสิกนะ มีการตกแต่งด้วยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ขลิบด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงให้ดูสปอร์ต มีไฟ daylight สวยๆให้แบบเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านข้างกันต่อค่ะ
ล้อของรุ่น Mirage Active นะครับจริงๆเป็นล้อกระทะ สิบสี่ นิ้วแบบมีฝาครอบนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเป็นล้อแม็ก สิบห้า นิ้วลูกค้าเลือกลายแบบเองได้เลยนะครับนี่ลูกค้าเลือกมาคันนี้เป็นแนว ทรี ดี ยอดฮิตกันอีกแล้วนะครับข้างหน้านะครับจะเป็นสีเงินวงด้านในเป็นสีแดงนะครับสวยมากๆเลยยังมีการตกแต่งครับน็อตล้อและครอบดิสเป็นสีแดงให้ด้วยนะครับมาพร้อมยางนะอันนี้เปลี่ยนให้เป็นไซส์ขนาด หนึ่งเก้าห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า นะครับใส่สวยพอดีซุ้มเลยนะครับตัวนี้เรามีการเซ็ตช่วงล่างให้เรียบร้อยครับลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ต้องห่วงเรื่องติดซุ้มนะครับนอกนี้ระบบเบรกอื่นๆก็มีมาให้ครบนะครับระบบ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี และ บี เอ นะครับรุ่นนี้มีมาให้ครบเลยนะครับตัวฟิล์มนะครับติดเรียบร้อยให้ทั้งคันนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มกันเองได้เลยนะครับกันสาดข้างก็ติดให้ครบเรียบร้อยทั้งสี่บานกระจกข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยว LED ด้านข้างให้ด้วยนะ สวยเลยนะครับ แล้วเวลาล็อกรถนะ กระจกนี้จะพับอัตโนมัติให้เราเห็นง่ายๆเลย ว่ารถคันนี้ล็อกแล้วหรือยังนะครับ และนี่เลยครับด้านล่างยังมีการตกแต่งด้วยสเกิร์ตของ Sport X นะครับ จะเป็นสีเดียวก็คือสีขาวนะครับ ตัดด้วยเส้นสีดำมีโลโก้คำว่า Sport X ด้านหลังให้ด้วยนะ ด้านบนยังมีการตกแต่งเพิ่มด้วยเสาอากาศครีบฉลามให้ด้วยนะครับ
ด้านหลังรถนะคะ จะมีสปอยเลอร์ที่มาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะ ข้างหลังนี้ก็จะมีไล่ฝ้าแล้วก็ปัดน้ำฝนด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ เห็นชัดสว่างเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีที่เปิดท้ายนะคะ แล้วก็ของเรามีติดตั้งกล้องมองภาพขณะถอยหลังด้วย เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติทำให้การถอยหลังเนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น สเกิร์ตรอบคัน Sport X นะคะ ข้างท้ายนี้นะคะ จะเป็นทรงของตัว วี สอง นั่นเองก็จะเป็นท่อกลมนะคะ สีท่อแฝดแบบนี้ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยก็จะมีสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีคลิปสีแดง แถมมีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ข้างในนะคะนี่เลยก็จะมีพื้นที่เก็บของนะคะ ก็จะมีม่านบังตาแบบนี้เอาไว้ บังเวลาที่เราวางอุปกรณ์ต่างๆนะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะที่มากับตัวรถนะคะ ก็จะมีทั้งปั๊มลมไฟฟ้า น้ำยาปะยาง ประแจขันบล็อกเหล็กลากจูงให้ครบเลย ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องใส่อุปกรณ์ค่ะ ก็แบ่งแยกเป็นช่องต่างๆนะคะ ก็สามารถวางของได้นะคะ เป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนนะ ส่วนข้างล่างนี้เราแถมพิเศษให้นะคะ เป็นล้ออะไหล่นะคะ เป็นล้อกระทะ สิบสี่ นิ้ว พร้อมยางเป็นของแท้มิตซูเลย ก็อันนี้ไว้เพื่อฉุกเฉินให้อีกระดับหนึ่งนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้นะ ถ้าเราต้องการบรรทุกของโดยดึงจากข้างหลังสลักตรงนี้นะคะ ดึงเชือกด้านท้ายแบบนี้นะคะ ก็สามารถพับเรียบไปได้เลยนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระไปได้ค่ะ
ภายในของ Mirage Active นะครับจริงเบาะเดิมมาเป็นเบาะผ้านะครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคัน ลูกค้าเลือกสีเองได้เลยนะครับ คันนี้มาเป็นสีดำนะครับ นี่ตะเข็บใต้สีแดงนะครับ มีตัดขอบสีแดงนะครับ ตรงกลางให้ด้วยนะ รวมถึงแผงข้างนะครับ นี่เป็นสีแดงด้วยครับ อย่างสวยเลยนะครับ และนี่เลยครับพวงมาลัยรุ่นนี้ครับ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้า จะมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนนะครับ เวลาอยู่ที่ความเร็วต่ำรถจอดนิ่ง ไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ หมุนง่ายๆเลยนะครับแถมยังมีนี่ครับปุ่ม Multi Function ไว้ควบคุมเครื่องเสียงขณะขับขี่ให้ด้วยนะ ตัวไฟครับเปิดตรงนี้นะไฟหรี่ไฟหน้านะครับ เปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบนี่เลยครับ traction control เวลารถมีการเสียสมดุลหรือมีการเข้าโค้งแรงจะมีระบบเข้ามาช่วย ปรับสมดุลรถอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะด้านหน้าด้านหลังครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วจอรุ่นนี้ครับมาเป็นจอทัชสกรีนนะครับขนาด เจ็ด นิ้วครับสามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะ เอฟ เอ็ม เอ็ม ได้ Bluetooth ได้ ยู เอส บี ได้นะครับ เชื่อม Apple CarPlay หรือ Android Auto กับมือถือเราก็ได้ด้วยนะ และกล้องหลังนะครับที่ติดให้นะครับขึ้นจอนี้ให้เลยเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง มีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้เลยนะครับ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะ ปรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีไล่ฝ้าครับ ใช้งานง่ายมากๆ ยังมีระบบ auto stop and go ให้ด้วย เวลารถจอดติดไฟแดงนะครับ หรือจอดนิ่งสนิทนะ จะตัดการทำงานเครื่องยนต์เพื่อไม่ปล่อยไอเสียเยอะด้วยนะครับ แล้วยังมีเกียร์ออโต้นะเป็น ซี วี ที ด้วยนะครับ ตัวนี้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลไหลลื่นนะ ช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ มีโหมดสปอร์ตเวลาต้องการเร่งแซง มีโหมด low เวลาต้องการขึ้นเขาลงเขาให้ด้วยนะ และไฟส่องเท้าเราก็ติดให้ด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสี warm light สวยๆเลยนะครับ
ทำเบาะหนังใหม่ให้ทั้งคันนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เลือกสีดำแล้วก็มีคลิปสีแดงด้วย เบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับแบบ สี่สิบหกสิบ ได้ เราก็สามารถบรรทุกของเพิ่มได้นะคะ นั่งได้เต็มที่ สาม ที่นั่งมี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่งเลย แล้วก็ยังมีที่เก็บของต่างๆนะคะ ช่องใส่ของเนี่ยเราก็ยังทำไว้ให้ด้วยนะคะ นี่มีที่โหนให้เรียบร้อย แล้วก็นั่งสบายนะ พอได้เลยพื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะก็ยังไม่ติดนะคะ อย่างโจก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเลยค่ะ
และความคุ้มค่าที่สุดนะครับของรถเราก็คือความประหยัดนั่นเองนะครับ เพราะตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า เครื่องยีโคคาแท้ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที นะคะ ทำให้การ change เกียร์เนี่ยไหลลื่นนุ่มนวลนะคะ ไม่สะดุด แล้วก็ประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้ ก็ทำให้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยค่ะ
โอ้แล้วยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซเก้าสิบเอ็ดนะครับ แก๊สโซเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ นะครับ รถเราก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เล็กกระทัดรัดนะคะ ใช้งานง่ายนะ แล้วก็ยังประหยัดได้ขนาดนี้ด้วย ลูกค้าเนี่ยก็เตรียมที่จะมารับรถแล้วที่โชว์รูมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรานะครับ พาน้องสุดหล่อคันนี้นะครับ ไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ